โอเคครับผมนะ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่กับเกมคุณยายนะครับ ซึ่งผมจะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้บอกลักษณะผีแต่ละตัวในเกมคุณยายนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาบอกความสามารถของผีแต่ละตัวในเกมคุณยายนะครับ อ่ะ ผมจะเริ่มจากคุณยายเป็นคนแรกนะครับ คุณยายเนี่ยก็มีอาวุธเป็นสากนะครับ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ถ้าเข้าใกล้คุณยายเนี่ยก็จะโดนฟาดโดยทันทีนะครับ ส่วนความเร็วในการเคลื่อนที่ของคุณยายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับระดับความยากที่เราปรับนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือลูกของคุณยายนะครับ ก็จะอยู่ในห้องลับตรงนี้นะครับ ซึ่งลูกของคุณยายเนี่ยก็ไม่สามารถทำร้ายเราได้นะครับ ไม่สามารถฆ่าเราได้นะครับ ทำได้เพียงแค่การ drop กุญแจเท่านั้นนะครับ มาตัวต่อมาบ้างนะครับ ก็คือลูกคุณยายที่มีหัวเป็นแมงมุมนะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยก็สามารถฆ่าเราได้นะครับ ความเร็วเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับระดับความยากนะครับที่เราปรับ ถือว่าเป็นตัวที่น่ากลัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะอาศัยอยู่ในท่อระบายน้ำเท่านั้นนะครับ มา เรามาตัวต่อมาบ้างนะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณยายนะครับ ก็เป็นอีกานะครับ ก็ไม่ใช่ตัวที่สามารถฆ่าเราได้นะครับ ทำได้เพียงแค่จิกเรานะครับ ซึ่งเปิดตำแหน่งให้คุณยายเนี่ยรู้ตำแหน่งเรานะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆห้องท่อระบายน้ำนะครับ อ่ะ เรามาตัวต่อมากันบ้างนะครับ ก็คือแมงมุมนะครับที่เป็นสัตว์เลี้ยงของคุณยายนะครับ ผมจะบอกวิธีแก้ก่อนนะครับ วิธีแก้ก็คือเอาปืนหรือว่าธนูเนี่ยยิงปุ่มแดงๆนะครับ หรือไม่ก็เอาเนื้อเนี่ยให้มันกินนะครับ ก็ฆ่ามันก็ได้นะครับ โอเค ซึ่งไอแมงมุมตัวเนี้ยมันก็สามารถฆ่าเราได้นะครับ ก็เป็นตัวที่อันตรายเหมือนกันนะครับ เรามาตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับ สำหรับคุณหนูสุดสวยของเรานะครับ ก็คือสลิเดนานะครับ ก็ไม่สามารถฆ่าเราได้นะครับ และก็ไม่สามารถ jump scare เราได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็เป็นอะไรที่ดีแล้วนะสำหรับภาคนี้ที่ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับ ก็ถ้าทำได้ผมคงไม่เล่นแล้วนะ <laughs> ก็น่าจะได้สาระเนาะ <laughs> พูดแล้วขำนะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย